วันที่ฉันไปบ้านของเพื่อน ฉันไม่รู้ตัวเลยว่า ผัวของเพื่อนสนิทจ้องจะทำอะไรอย่างนั้นกับฉัน เพื่อนสนิทของฉันคนนี้ชื่อแนน มีผัวรุ่นพ่อ และเพื่อนฉันเขาอยู่กับผัวเพียง2 คนหลังจากได้สร้างบ้านใหม่ ก่อนหน้านั้นฉันก็ชอบไปบ้านของเพื่อนสนิทของฉันอยู่บ่อยๆแล้ว พอช่วงหนึ่ง ฉันต้องทำงานจนไม่ได้มีเวลาไปหาเพื่อนที่บ้านของเขาเหมือนก่อนหน้านี้ ฉันไม่ได้ไปที่บ้านเพื่อนประมาณ2 อาทิตย์ได้ และเมื่อฉันมีเวลาว่าง ฉันก็ไปหาเพื่อนที่บ้านของเขา พอไปถึงบ้านของเพื่อนสนิท ฉันก็ได้พบปะกับผัวของเพื่อนเป็นคนแรกที่นั่งอยู่กับเพื่อนสนิท พวกเขานั่งกินข้าวด้วยกัน ผัวของเพื่อนก็หันมามองฉัน แล้วพูดว่า ไม่มาที่บ้านหลายวัน มาวันนี้ ดูอบสวยขึ้นมากกว่าเดิมตั้งเยอะแน่ ฉันก็ยิ้มยิ้มเขินเขินอายอาย แล้วผัวเพื่อนก็ถามฉันว่า กินข้าวด้วยกันไหม ฉันก็บอกไปว่า ไม่เป็นไร ก่อนจะมา ได้กินอะไรมาแล้วล่ะ บางครั้งที่ฉันมองหน้าผัวของเพื่อนฉันก็รู้สึกเขินไม่กล้าสบตาสักเท่าไหร่ เป็นเพราะว่าผัวเพื่อนเป็นผู้ใหญ่รุ่นพ่อเลยไม่กล้าสบตา พอฉันได้อยู่บ้านของเพื่อนสักพักใหญ่ๆฉันก็ขอเพื่อนว่าจะเข้าห้องน้ำ ซึ่งเพื่อนของฉันก็บอกว่าเดินเข้าไปข้างในบ้านให้สุด แล้วเลี้ยวขวา และจะเจอห้องน้ำ ตอนนั้น ผัวของเพื่อนก็อยู่ในห้องของเขาที่ใกล้กับห้องน้ำที่ฉันกำลังจะเดินไป เมื่อฉันเดินเข้าห้องน้ำ ผัวของเพื่อนก็เปิดประตูห้องออกมาพอดี แล้วก็หันมามองฉันที่กำลังจะเข้าห้องน้ำ เมื่อฉันทำธุระในห้องน้ำเสร็จ ฉันก็เปิดประตูห้องน้ำออกมา และตรงนั้นเอง ผัวเพื่อนสนิทของฉัน เขายืนอยู่หน้าห้องน้ำ ฉันก็นึกว่าผัวเพื่อนจะเข้าห้องน้ำ พอฉันถาม สรุปผัวเพื่อนไม่ได้อยากเข้า แต่เขามายืนรอจีบฉัน ฉันก็กลัวว่าเพื่อนสนิทจะมาเห็น ผัวเพื่อนก็พยายามโน้มน้าวให้ฉันเข้าไปดูปลาในห้องของเขา ฉันไม่กล้าทำอย่างนั้นตามที่ผัวเพื่อนสนิทบอกหรอก ฉันพยายามบอกผัวเพื่อนว่า ออกไปข้างนอกเถอะค่ะ แนนคงรอฉันอยู่ และแนนเพื่อนสนิทเรียกฉันพร้อมกับเดินมาหาฉัน ผัวเพื่อนก็รีบวิ่งเข้าไปในห้องของเขา เพื่อนสนิทมาถามฉันว่า นึกว่าเป็นอะไรซะอีกเห็นเข้าห้องน้ำนาน เขาเลยมาตาม วันนั้นฉันก็ไม่ได้สนใจเรื่องที่ผัวเพื่อนสนิทมาจีบฉัน ฉันรู้ว่าเป็นผัวของเพื่อนเลยไม่อยากเล่นด้วย จนกระทั่งฉันไปที่บ้านเพื่อนสนิทอีก และฉันก็ไม่ได้เจอกับเพื่อนสนิท แต่เจอกับผัวเพื่อนแทน ฉันถามว่าเพื่อนสนิทไปไหน เขาก็บอกว่าเพื่อนฉันออกไปตลาด เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้เอง ผัวเพื่อนก็ให้ฉันเข้ามาในบ้านก่อน พอฉันเข้ามาในบ้าน ผัวเพื่อนก็จับมือฉัน แล้วดึงฉันให้มาดูอะไรที่ห้องของเขา ฉันก็คิดในแง่ดีไว้ก่อน ผัวเพื่อนน่าจะไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกมั้ง พอฉันถูกดึงเข้าไปเท่านั้นแหละ ผัวเพื่อนให้ฉันดูปลาของเขา ฉันตกใจฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ ผัวเพื่อนเขาก็ขอฉันสัก15 นาที ฉันกังวลมากทำอะไรไม่ถูก ผัวเพื่อนขอจนฉันใจอ่อน ฉันคิดหาทางออกไม่เจอเลยต้องยอมให้ หลังจาก15 นาทีฉันก็ได้รีบกลับบ้าน และฉันก็รู้สึกผิดอย่างมากที่ทำอะไรอย่างนั้นลงไปกับผัวเพื่อนสนิท และฉันก็หายหน้าหายตาไม่ไปหาเพื่อนสนิทที่บ้านของเขา จนเพื่อนโทรหาฉันถามว่าเป็นอะไร ทำไมไม่ค่อยมาที่บ้านของเขาเลยช่วงนี้ ฉันก็อ้างว่าช่วงนี้มีงานต้องทำไม่ค่อยว่าง แต่จริงๆแล้วฉันแค่ไม่อยากไปเจอกับผัวของเพื่อน ขอบคุณที่เข้ามารับฟังเรื่องเล่านะคะ กดติดตามไว้ เพื่อคราวหน้าจะไม่พลาดเรื่องใหม่